สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางแม่ไพเด้อนะครับ เพิ่นฝันคนมาเฮียนหลายหลาย เป็นบุญเป็นงานนะครับ แล้วเพิ่นก็เอาเลขไปเสี่ยง ฝันว่าเขาเอาเงินเป็นถุงเป็นถังมาให้นะครับ เพิ่นเอาตัวใดไปเสี่ยง เฮาก็ลองไปตามความฝันล่าสุดแม่ไพกันเลยครับ สวัสดีครับแม่ไพครับ มื้อนี้หมอรวยมาตามแนวทางแม่ไพเนาะ
จ้ะ
เป็นเลขเสี่ยงฝัน
เสี่ยงฝัน
เพิ่นได้เลขมาแล้ว เพิ่นเอาไปเสี่ยง เสี่ยงแล้วฝันดี ก็เลยมาตามให้ด่วนๆเลยเนาะ ผมย้านพี่น้องบ่เห็น
แม่น
ย้านพี่น้องบ่ทันนะครับ ว่าเพิ่นเอาตัวใดไปเสี่ยง เพิ่นฝันดีนี่ แม่ไพลาวก็เข้ามาแล้วสี่งวดซ้อน งวดจะหลุดงวดกว่าหันเนาะแม่
หลุดว่าหันละ งวดเดียว
หลุดงวดเดียวเนาะ
แม่น
งวดนี้เพิ่นว่าจะเอาคืนให้ได้นะครับงวดนี้
เออ ว่าจะเอาคืนให้ได้ก็ได้เสี่ยง
เสี่ยงให้ เพื่อย้านมันน้อยลง
เสี่ยงนี่ว่าหั่น
งวดก่อนเฮาบ่ได้เสี่ยงเนาะ
บ่ บ่เสี่ยง
งวดนี้เพิ่นเสี่ยง เพิ่นแล้วฝันดี เพิ่นว่าสิเฮ็ดให้มันน้อยตัวลงเลยเอาไปเสี่ยงให้
แม่น
นะครับ
แล้วฝันว่าพ่อใหญ่ไทย พ่อใหญ่ไทยพ่วง เอาเงินมาให้ มายัดใส่กระเป๋า บ่บายนำเพิ่นเด้ เอานี่ เอาเงินไว้ให้แหน่ ก็บ่ได้เอาเด้ จนว่าเพิ่นน่ะมาถังใส่ถุงแม่ห่อซ้ำเปีย ดีใจว่าซั่น แล้วมานับเงินใบให้อีก จักบาทจักใบบุ เอา อันนี้เอาไว้นำนี่ ว่าซั่นว่า เอาไว้เบิดโลดว่านะ สิไปธุระ ว่าซั่นว่า ก็เลยเพิ่นเลยมายัดให้แม่เงินยังหนักถุงอุ่นต้นอยู่ ห่อซ้ำเปียเงินไหม
ก็ได้มา ถ้าเขาไปไพ่ฝันว่าได้เงิน ได้เงินบ่
ได้ คันฝันว่ามีแนวได้เข้ามือนี่คือได้เด้
ได้โลด
บ่ว่าอีหยังต่างๆ
ก็ซ่าง
ก็ซ่าง ว่าแต่เฮาได้ ว่าแต่ได้ ฝันว่าได้นี่คือได้โลด
พ่อใหญ่ไทยพ่วงเพิ่นมาได้ล่ะแม่
ฮะ
เพิ่นย่างมาหรือเพิ่นยังไงมา
เอาไทย เพิ่นก็ย่างมานี่ล่ะ
ย่างมา
มาฝากเงินไว้
มาเฮียนนี่บ่
ฝากไว้แนวซั่น มาเฮียนนี่ล่ะ
โอ้ เฮียนหลังนี้เนาะ
มาฝากเงินไว้ ก็เลยได้เอาอยู่ประตูนี่ล่ะ
บ้านเลขที่ 126
126
หมู่ใดก็แม่
หมู่ 9
หมู่ 9 เนาะ อายุแม่เด้
อายุ 69
69 เนาะ
พ่อใหญ่ไทยเพิ่นพอ 60 ไป ไทย
บ่รู้เลย
พอแล้วเนาะปานนั้น
เด้อ
พอเด้เนาะ 60 กว่าอยู่เด้
พออยู่เนาะ
พอแล้วเนาะ
แต่แม่ไพเนี่ย แม่ไพเนี่ย 69
69
พ่อใหญ่ไทย 60 กว่าอยู่เด้
เอามาใส่ถุงให้คักคักเด้
เสื้อตัวใดล่ะ จำได้บ่
ดีใจว่าซั่น
จำเสื้อได้บ่ตัวใด
ฮะ
จำเสื้อได้บ่
เสื้อ เพิ่นบ่นุ่งเสื้อเด้
เจ้าแม่
ข้อยอะ เอา ข้อยก็นุ่งตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้บ่
แม่น
หันหลังมองดู
อ้าว
มันบ่เลข มีแต่ศูนย์
มีแต่ศูนย์เนี่ย หันหลังมา คือว่ามัน ถ้าเขาเสียมันมีเลขดีเด้
มันมีเลขศูนย์ตัวเดียว
ศูนย์ก็สิมีศูนย์ตัว
หาศูนย์ว่าเดียว ยิ่งตัวนี้หาอะไรชี้เลยนะ
หาศูนย์อยู่เลย
ยิ่งสี่ก็หา อันสี่ก็ได้เด้
เออ
แม่นบ่
หาศูนย์นั่นแหละ
นี่ล่ะ ก็สิเสี่ยงเบิ่งหาจนได้ จนฮอดมื้อแล้วเบิ่งเด้อ งวด
แต่ที่แน่เสี่ยงแล้วนะครับเนาะ
เออ เสี่ยงแล้ว เอา ฝันดีๆ ค่ะ
เอาเลขตัวใดไปเสี่ยงเนี่ย
ฮะ
เอาเลขตัวใดไปเสี่ยง
เอาเลขตัวนี้นี่ไปเสี่ยง
250
แม่น
กับ 28
แม่น
ที่ไปเสี่ยงเลยเนาะ
25 250 นี่ล่ะ
ไอ้แม่ลองเว้าไอ้ความฝันให้ฟังหน่อย ฝันว่าไงจั่งเอาเลขตัวนี้ไปเสี่ยง
ฝัน เอ้า ความฝันอันนี้ก็ฝันแต่งวดก่อนเนาะ ฝันว่าอัน
เออ ฝัน เออ นั่นล่ะ เว้าฟังใหม่แน่ เออ หาบางคนบ่ทันได้ฟังเฮา
ฝันว่าลูกเอาเงินมาให้ 200 250 ไปซื้อไข่ ซื้อมาให้ลูกแล้ว มันก็บ่เอา มันก็ให้แม่ถือไว้ เขาเลยไปเอาเป็ดมาสองโต ลูกน่ะ แม่ก็เลยว่าสิเอามาหยังกะด้อแท้ละ สิเอามาไว้ถ้าฆ่ากิน ว่าซั่นว่า ก็จำได้อยู่เด้ ความฝันข้อย
เออ นางว่าถามอยู่แหละ
เออ ก็จำได้อยู่
เขาถือเป็ดมาสองตัว
แม่น
ลูกชายอายุเท่าไหร่ก็
ลูกชายนั่น
32
32
32 ปีเนาะนะครับ
32 ปีนี่แหละ มันก็ 32 อายุมันเท่านั้นเด้
บ่
ตอนนี้มันย่าง
อันนี้นะ ตัวเขาเสี่ยงเนี่ยมันต้องมาหลาย อันนี้เขาบอกให้ฟังซื่อดอก พี่น้องหาพี่น้องถาม
เออ 32
เออ นะครับ เงิน 250 ได้ไข่มาสามหน่วย
ได้ไข่มาสามหน่วย ไข่สามหน่วย
ฝันดีจัง
เออ บัดนี้ไปเสี่ยงเมื่อคืนนี้
เสี่ยงเลข 250
มาเสี่ยง 250 นี่ล่ะ ก็เลยไปฝันว่าพ่อใหญ่ไทย ไทยพ่วงนั่น เอาเงิน เอากระเป๋าเงินมาฝากไว้ให้ ว่าบ่เอา บ่เอา แล้วก็มาถังใส่ถุงพวกนี้ เอา มันยัดใส่จังซี่ล่ะ
เออ เออ
สิไปธุระว่าซั่นว่า เอาไว้เบิดโลดว่าซั่นว่า
เออ
ว่าจังซี่ล่ะพ่อใหญ่ไทย
ใครคิดได้
ก็ไปฝันเจ้าเพิ่นบุ
เมียเราว่าให้เคยได้เงินได้ทองสิ
อายุเพิ่น
คือแต่เก่าเข้าโลดเพิ่นว่าเนาะ ตามเคยสัมภาษณ์กันมาเด้
เธอถามเบิ่งอายุอะ เอาไทยอยู่
ฮะ เอานี่ละ เดี๋ยวจังได๋ก็เอานี่ละ เดี๋ยวต้องเที่ยวหน้านี่ถามให้เนาะ
เที่ยวหน้าจังได๋
เออ เที่ยวหน้าเราเสี่ยงอีกดอก หรือเที่ยวพุ่น อยู่หลายมื้อเที่ยวออก
โค้งสุดท้าย
เออ เออ
โค้งสุดท้ายซะ
โค้งสุดท้ายซะเนาะ
เออ ต้องสืบเบิ่งว่าเพิ่นอายุเท่าใด
เออ
แต่ว่าทีนี้เฮาเอาเรื่องเสี่ยงก่อนมื้อนี้ มันต้องมาหลายตัวนะครับ
เสี่ยงไว้เบิ่งเรื่อยๆ เด้
ก็เสี่ยง แม่น เสี่ยงดูแท้ <laughs> แต่เสี่ยงสิใหญ่ซะ
ฮะ
แต่เสี่ยงสิใหญ่ซะ
เออ ป๊าด ฝันคืนฝันดีๆ ใครอีหลี
เนาะ จนเพิ่นอดไว้ทนไว้เนาะ
จนว่าข่อยอยากให้หมู่เจ้าได้หลาย จนว่าข่อยโทรพุ่นล่ะไป เพราะว่าหมู่เจ้าอยู่นำกันแม่นบ่ล่ะ
เออ โทรนั่นนี่หมอรวยนี่
เจ้าเคียเดียวกัน
โทรแน่หาหมอรวยนี่เนี่ย
วันนี้ก็สิเทโทรอยู่ดอก สิไปเบิ่งอยู่
โชว์กับโชว์งามแน่แม่เนี่ย โชว์เห็นเลข
ไม่ใช่อันนี้ก็ได้เด้
เออ
งามปานนั้นน่ะ นั่นแหละ
เอามาบอกชื่อดอก
โอ้ย เออ บ่ทันโชว์แล้วหั่น
โอเค เอาตามนี้เด้อนะครับ
จ้า
แม่ไพเอาเลข 250 ไปเสี่ยงเนาะนะครับ
จ้า
ก็ตัดให้ 25 50 20 กับ 28 เนาะ เพิ่นให้มาเนาะ
แม่น
ก็ทำนี้เด้อนะครับ เลขไปเสี่ยง
จ้า
เสี่ยงแล้วฝันว่าพ่อไทยเนี่ยเอาเงินมาให้ กระเป๋าบักใหญ่ยัดใส่ถุงเสื้อให้
ยัดใส่ถุงเสื้อตูนโมกกุ
นะครับ เพิ่นว่าเขาแล้วบ่แม่
กันบ่ได้เอาออกมานับ แต่ว่าบ่อยากบายของเพิ่น เพิ่นเอามายัดให้นี่
แล้วเพิ่นก็นำเงินใบมาให้ต่างหาก
เงินใบน่ะนับมาให้เท่าไหร่บุมันจำบ่ได้
เป็นใบหยัง สีม่วง สีแดง
เป็นใบสีแดง สีม่วงน่ะมีเบิด
มีเบิดเนาะ
เอาไปเบิดโลด เพิ่นว่าจังซี่นะ ว่าจังซี่ล่ะ เอาเนี่ย เอาไปฝากไว้เบิดโลด ว่าซั่นว่า บ่เอาไปนำดอก ว่าจังซี่แหม เพิ่นว่าแหม ไป ครับ ใส่ว่า
ให้โชคให้หมานเนาะ
เออ ว่าจังซี่ล่ะ
สำหรับความฝันแม่ไพเสี่ยงแล้วนะครับ
อ้า ก็คือฝันดีแท้ มาตื่นขึ้นมายามมื้อเช้า สอนให้ลูกฟัง แม่ฝันดีๆ เด้เมื่อคืน ฝันให้ลูกมันฟังหมดทุกคน แม้ทั้งบักยังทั้งบักในแหม
ก็น้อยลงแล้วเนาะ
เออ ดีใจไหม
ครับ น้อยลงแล้วล่ะ
ฝันว่าได้แล้วดีใจ แม่กูฝันได้ตัวนี้แม่ว่าซั่น พ่อก็สิดีใจติ คันฝันว่าได้นี่ มันได้ไหม
แต่เขา
แม่น
ตื่นมายิ้มเปื่อยๆ
ก็ได้หยังเข้ามือข่อยสิได้เด้
เด้
ข่อยฝัน
แต่เขาตื่นมายิ้มเปื่อยๆ เลยเด้ โอ้ เนาะ ประมาณนี้ดอก เอฟซี งวดนี้ เอา ก็ลองมาเด้อนะครับ เลขแม่ไพให้บ่หลายตัวดอก
แม่น
เพิ่นเสี่ยงมาแค่ 250 ครับ
คันข่อยฝันว่าได้นี่ อีหยังก็ซ่าง เป็นอีหยังคนเอามาให้นี่ คือได้เลยเด้
แน่นอนเนาะ
เป็นทุกงวด
ทุกงวดบ่แม่ เอา งวดนี้เป็นอีกคือทุกงวดนี่เด้อ
คันว่ามันได้เด้ เขา คันเข้ามือข่อยแล้วนะ
งวดนี้ก็เป็นอีกเช่นหนึ่งเด้อ
คันเข้าเฮียนข่อยแล้ว
ให้เอฟซีได้
เออ ไก่ก็ดีเลย
นำเนาะ เขาถามอยู่ว่าเอฟซีว่าขายจักบาทไก่น่ะ
ขายจักบาทก็ถามเจ้าของเอาเด้อ
ถามให้เด้อแม่เด้อ
ไก่อันไหนที่มันขันน่ะ
เออ ถามให้แน่
เอฟซีถามซื้อสิขายบ่ บอกด้านในอยู่
สิขายอันต้มซุยพอกินเนี่ย <laughs> เอฟซีรำคาญอะไร เอฟซีอยู่ส่งเงินมาให้ซื้อไก่ต้ม
อ๋อเขาเจ้าฟังนี่ เขาเจ้าได้ยินแต่เสียงไก่แต่
เออ เขาเจ้าเลยจ่ม
พ่อใหญ่นี่จังค้างเด้อค้างเรื่องอยู่ ข่อยพอแต่อันนั้น แกล้งแล้วแม่ข่อยจังฝันนะ ก็นอนตื่นสวยๆ มื้อใดข่อยฝันดี
ๆ ครับ มันแม่นทำนี่เนาะ
แม่น พ่อใหญ่นี่จังค้างเอาซะมาสั่นฮ้องอีหยังบ่ โอ้ย พ่อใหญ่หมาน พ่อใหญ่หมาน ข่อยย้านแต่เราเป็นแนวอื่น อันเจ้าฝันอีหยัง จะฝันบ่ ผู้เมียถาม ฝัน ฝันว่าหมาสิกัดข่อยว่าซั่น หมาดำตัวบักใหญ่ ก็เลยดึกก้อนหินใส่มัน เพิ่นว่า
เจ้าหาพระแขวนคอเรานี่เด้อ
สองคืนแม่เนาะ
นั่นล่ะ นั่นล่ะ
ฝันแต่แบบนี้
มัน
เจ้าก้อนก็ฟาดกับหมาเด้ เห็นบ่
หมาแดง เพิ่นยังว่าได้ฆ่าหมา
เจ้า
ฝัน หางวดนี้ฝันเห็นหมาดำ
หาหลวงพ่อมาแขวนคอเราเด้อ
ไปหาใจแต่ข่อยก็
เอาหลวงพ่อปู่บ้านเฮานี่เด้เนี่ย
หาใส่
เฮาก็ไหว้
เหรียญหลวงปู่บ้านเฮา ใส่เหรียญหลวงปู่บ้านเฮามีติ
บ่แล้ว มีแต่ของลูก
ตะกรุดตอกตะกรุดโทษบ่มีบ่
บ่เหลียวกระตุด
ของดี หลวงปู่บ้านเฮา
ของบักกันนายก็เอาไปถิ่มไปแล้ว ตอนไปกรุงเทพฯ
อันที่หาน้ำห้อยคอเราเนี่ย
แล้วไหลติ
ไหลแม่ ไหลดีเลย ดีเลย คนอื่นแม่
ฝันหมาดำเขาเจ้ามันก็
หมาดำบ่แม่น
เจ้าขึ้นแนวนั่นเนาะ
หมาดำเพียงเอว
นั่นล่ะ หาแนวมาใส่เพิ่น
เพิ่นว่า
เพราะว่าเราป่วย
แต่ว่าเพิ่นฮ้องขึ้น
จิตเราบ่ดีเนาะ ก็ถือว่าคนป่วย
สองคืนแล้วแม่เราเป็นไหม อาจจะเป็นอีหยังซั่นเนาะ ข่อยว่า
ยินเด้อว่าเด้อ หาพระมาห้อยเด้อ มันบ่มีบ่ เออ อย่ามาให้ดอกซั่นเนาะ เจ้าหน้า เจ้าหน้าหาแนวมาห้อยเด้อ
พระ
พระของดี คุณพระคุณเจ้า
นะครับ
ครอบครอง
เอานะครับ ก็ขอให้แม่ไพโชคหมานคือจังว่า
จ้ะ
เนาะ
โอ้ย คันฝันได้ก็ดีใจแล้วซะว่า
ดีใจยิ้มเปื่อยๆ อยู่ สัมภาษณ์ก็ยิ้มเปื่อยๆ อยู่
บ่ คันข้อยฝันว่าได้ ข้อยดีเลยแหม ใจดีเลย
นะครับ
ใจดีเด้ แม่น คันฝันว่าได้เงินเนาะ
ตรงกันคักเนาะ
บ่คันบ่ฝันได้เงินก็ซ่าง ฝันหยัง คันข้อยได้นี่
ได้โลด
คือข้อยได้ คือข้อยถืกเด้
เอาตามนี้เด้อนะครับ ให้โชคให้หมานนำแม่ไพ งวดนี้เอาเลข 250 ไปเสี่ยง
บ่ถืกตัวหนึ่งก็ถืกตัวหนึ่งไม่ได้
นะครับ ฝันว่าพ่อไทยเนี่ยเอาเงินมาให้ใส่กระเป๋า ยัดใส่ให้ว่าซั่นครับ บักใหญ่นะว่า ถุงบักใหญ่ส่ำมือ เพิ่นเฮ็ดไว้พุ่นล่ะนะครับ ก็เลขเสี่ยงบ่หลายตัว 250 กับ 28 นะครับ ก็เลยตัดให้เป็น 25 50 20 นะครับ ตัวถามแม่ลาวแล้ว ลาวว่ามัก 25 กับ 50 นะครับ
จังได๋ว่า
20 เนาะ
จังได๋ว่าสิไปถามอายุเพิ่นพุ่นเด้จ้ะ
จะว่าสิถามอายุ เดี๋ยวต้องค่อยตามมันใหม่ทีหนึ่งเนาะ หาเพิ่นสอบถาม หาเพิ่นฝันดีบ่ แต่ว่าที่แน่ๆ เลขเสี่ยงได้เงินนะครับ นี่คือ 250 28 เท่านั้นเด้อนะครับ ให้โชคให้หมานนำแม่ไพเด้อนะครับ มาเลยมาตามมาแล้ว ให้โชคให้หมานเด้อนะครับ เฮงๆ ปังครับ
โอ้ กัน 528 มันก็ว่าไปสิเด้
เนาะ ให้คักๆ เนาะ